สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแตงโมนิดาไปหาพี่ชายเพื่อนแม่สวยงามมากแต่ยังไม่มาหาคนนี้เลยจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่ทางด้านคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินได้ขออายัดศพลูกสาวต่อมาคุณแม่พร้อมกับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยและทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เข้ารับฟังแนวทางการสอบสวนคดีแตงโมโดยใช้เวลากว่าสามชั่วโมงที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมหกห้าคุณแม่พนิดาก็ยอมรับสบายใจผลชันสูตรลูกสาวแต่ยังคาใจกับห้าคนบนเรือพูดไม่ตรงกันโดยคุณแม่ยังเผยอีกว่าหลังจากที่แตงโมลูกสาวของแม่จากไปแม่อธิษฐานถึงเขาทุกวันก่อนออกจากบ้านก็บอกเขาทุกวันแม่จะออกไปไหนทำอะไรกลับบ้านก็ชวนเขากลับน้องโมไม่มาหาคุณแม่เลยแต่ไปหาเพื่อนคุณแม่เขาฝันพี่ชายด้วยเขาบอกน้องมาในภาพที่สวยงามมากเลยกำลังมีความสุขชวนพี่ชายคุยมาหาเพื่อนคุณแม่ก็เหมือนกันมาในภาพที่น่ารักสดใสของเขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ